คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม BananaMaxTV ภูมิใจเสนอ ต้า PARADOX เอส KLUAYTHAI อาจารย์รอบทิศด็อกเตอร์ทางพุทธศาสนารุ่นใหม่ และแฟนพันธุ์แท้พระเกจิคณาจารย์
GHOST Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี วันนี้เราอาจจะพูดเรื่องที่เกี่ยวกับผี แต่ว่าอาจจะไม่ได้ต้องเกี่ยวเรื่องความน่ากลัวครับ ประเด็นที่เราจะพูดก็คือ ผีให้หวย
ผมเนี่ยเป็นคนไม่เคยถูกหวยเลย
ซื้อด้วย นี่ซื้อประจำ
ซื้อช่วงหลังเนี่ยซื้อ เพราะเพื่อนเนี่ยเป็นกูรูเรื่องหวย
อ๋อ คือรายการอื่นอาจจะไม่รู้ว่าคุณต้าซื้อหวยประจำนะครับ
เออ
รายการเราบอกไปแล้ว
คือผมมาซื้อตามเพื่อนในวงมีคุณสองมือเบส
เยี่ยม อืม
เขาจะมีเคล็ดอะไรเยอะมากเลย
ที่สองเนี่ยนะ
แล้วผมก็คาใจว่าไอ้เคล็ดแบบนี้มันจริงหรือเปล่า แล้วล่าสุดเพิ่งมีข่าวถูกหวยเป็นล้านล้านหกสิบล้านบาท
โอ้อยู่ได้เป็นชาติเลย
เออแล้วมันคือบางคนเขาก็มีทริคบางคนเขาก็ไปเจอไปไหว้พระมีแบบผีมาบอกเลขอะไรเงี้ย
อือฮึ
ผมเคยมีเรื่องนี้เกี่ยวข้องแต่ว่าไม่ไม่ได้ชัดเจนมาก
อือฮึ ครับ ครับ
มีเพื่อนน่ะเคยเจอเช่นแบบผีมาบอกเลขแต่ส่วนใหญ่มันมันแย่ตรงที่ว่ามาบอกเอาเลขเคลื่อนอ่ะ
อือฮึ
เช่นบอกเลขสมมุตินะฮะหนึ่งศูนย์อย่างเงี้ยแต่ว่าพอของจริงกลายเป็นศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยทำไมเราต้องไปกลับเลขอะไรเงี้ยทำไมไม่บอกกันให้ชัดเจนเงี้ย
อือฮึ อ๋อโอ้โหประเด็นนี้พูดพูดไปยาวแน่นอน
แต่ที่คาใจคือแล้วมีจริงเหรอผีบอกบอกใบ้หวยอ่ะ
อืม ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดู วี ที อาร์ สักนิดหน่อยก่อนแล้วกันนะครับว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างที่เอามาเป็นประเด็นที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับจริงๆประเด็นนี้ผมสนใจมาก
ครับ ครับ
ในชีวิตเนี่ยผมเคยถูกหวยมาประมาณ สองสาม ครั้ง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสามตัวตรง
ครับ
หวยใต้ดินนะครับแล้วก็ลอตเตอรี่ถูกเลขท้ายสองตัว
ฮะ นี่ทำเพลงก็ทำเพลงใต้ดินนะ
ใช่
เล่นหวยยังหวยใต้ดินอีกสุดยอดเลยอ่ะ underground
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ก็หวยรัฐบาลมีแล้วก็เป็นลอตเตอรี่มันถูกลงนะเดี๋ยวนี้คู่ละแปดสิบบาทการเสี่ยงโชคเนี่ยมันมันอยู่คู่กับสังคมไทยมานานมาก
ครับ ฮะ อืม อืม
จริงๆไอ้เรื่องพวกนี้ผีให้หวยหรือว่าไปขอ เลขที่โน่นที่นี่ที่นั่นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันมีหรือเปล่า
ครับ
ส่วนมากที่เราซื้อนี่เราอาจจะฝันบ้างเราอาจจะได้เลขมาจากโน่นนี่นั่นจากเพื่อนจากอะไรบ้าง
อืม
แต่ผมว่าอาจารย์รอบทิศน่าจะให้คำตอบได้ว่าจริงๆผีให้หวยเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า
คือจริงๆเรื่องหวยเนี่ยจุดหลักที่จะทำให้เราถูกหวยไม่ใช่ผี แต่คือบุญของเราแต่ทีเนี้ย
อืม
บุญของเราเนี่ยผีซึ่งเขาอยู่ในโลกวิญญาณเขามีกำลังในโลกของเขาระดับหนึ่งสมมุติว่าบุญมันก็เกือบจะมาถึงอยู่แล้วแล้วถ้าเราไปขอในผีที่มีกำลังอย่างที่อาจจะเป็นเทวดา
อืม
เขาก็สามารถที่จะมาช่วยดึงให้มันผลมันเกิดเร็วขึ้นได้
อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่าต่อให้ผีเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่มีฐานเดิมคือเราไม่เคยทำบุญกุศลมา
ครับ
ขูดให้จนต้นไม้หักเป็นท่อนๆมันก็ไม่ได้
เรื่องดวงเรื่องอะไรพวกนี้มัน มีผลมากบุญ
มัน มันมันเริ่มจากตัวเราก่อน
ครับ
คือเคยคุยกับหลวงตาที่ที่ฝึกวิชากับท่านเนี่ย
อือฮึ
ท่านก็บอกว่า เวลาเราไปขอหวยเนี่ยผีคือกระจกของเรา ก็คือหมายความว่า พอเราไปขูดปุ๊บถ้าเราไม่มีเงาในตัวเองคือเราไม่มีบุญขูดยังไงมันก็ไม่สะท้อนกลับมาให้เราเห็นแต่ถ้าเกิดเรามีเนี่ย
อืม
แม้แต่ตรงนั้นไม่มีผีอยู่เราก็ดันเห็นเป็นเลขแล้วไปซื้อถูก ก็ยังได้คือมันสะท้อนกลับมาคือเขาไม่ได้ให้ด้วยตัวเขาเองแต่เขาให้เมื่อเห็นว่าเรามีบุญพอจะได้แล้วเขาก็เติมเข้าไปให้
อ๋อ ครับ อืม
เท่านั้นเอง
นั้นเอาง่ายๆตอนเนี้ยอยากรู้จริงๆว่า ตกลงมีจริงหรือเปล่าเรื่องผีเนี่ยเขามาบอกเลขให้เราถูกเนี่ยมันมีจริงเหรอฮะ
มันก็อาจจะมีเป็นประสบการณ์ตรงกับหลายๆคนบางคนฝันแล้วเลขมันตรงหรือว่าบางคนไปขูดแล้วถูกแต่ในขณะเดียวกันบางคนไปขูดแล้วไม่ถูก
ครับ อืม
อย่างที่บอกคือสมมุติว่าเขาไปขูดต้นตะเคียนต้นหนึ่งซึ่งสมมุติว่ามีผีอยู่ตรงนั้นจริงๆ
ครับ
อืม
ทีนี้บางคนทำไมถูกบางคนทำไมไม่ถูกนั่นเพราะว่าคนหนึ่งมีบุญคนหนึ่งไม่มีบุญ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าคนที่มีบุญต่อให้ไม่เห็นเลขเขาก็ถูกคนที่ไม่มีบุญเห็นเลขอะไรก็ซื้อผิดมันเคยมีเคสนี้เคยอ่านในประวัติของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก
ฮะ ครับ
ก็คือหลวงพ่อฤาษีท่านเคยไปศึกษาวิชากับหลวงพ่อจงแล้วก็มีวันหนึ่งมีคนมาขอหวยท่านท่านก็บอกว่าไม่ให้ให้ไปก็ไม่ซื้อหรอก
ครับ
ไอ้คนนั้นก็โมโหว่าเอ้าทำไมมาขอก็ให้ให้มาเหอะหลวงพ่อก็บอกให้ไปเลยหลวงพ่อให้
อืม
อืม
ไปท่านก็บอกว่าให้ไปเขียนหกตัวเลยให้ไปเลยใส่กระดาษให้ไปแล้วหลวงพ่อฤาษีก็จดวันเวลาไว้แล้วก็ตามไปดูปรากฏว่าพอถึงวันหวยออกไอ้เลขที่หลวงพ่อจงเขียนให้หกตัวตรงเป๊ะไม่ต้องกลับอะไรเลยรางวัลที่หนึ่ง
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่พอไปถามไอ้คนนั้นบอกลืมซื้อ
นี่ไง
ซื้อทุกเลขยกเว้นเลขนี้หลวงพ่อจงคือท่านรู้อยู่แล้วไอ้นี่ไม่มีบุญต่อให้บอกมันก็ไม่ถูก
ครับ
อืม
ก็เหมือนกับเคสผีเหมือนกันต่อให้ผีบอกตรงๆยังไงถ้าคุณไม่มีบุญก็ไม่ได้
อืม
พื้นมันมาจากเราแล้วเขาแค่ช่วยเสริมสิ่งที่เรามีให้มันขึ้นมาเท่านั้นเอง
อ้าวแล้วเราเชื่อถือได้เหรอครับหมายถึงว่า ถ้าระหว่าง คนเนี่ยเป็นนักสถิติเก็บข้อมูล
อ่า
หรือว่า ไปตามหาที่เด็ดแล้วเชื่อเรื่องผีอะอันไหนมันน่าเชื่อถือกว่ากันเนี่ย
อืม คือจริงๆต้องบอกว่าสถิติมันก็เป็นการคาดการณ์ของความน่าจะเป็นอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นโลกของวิญญาณเนี่ย ถ้าเขารู้เขารู้จริงเลย เพราะโลกของวิญญาณมันเป็นโลกที่ข้ามมิติของเวลาออกไปเพราะฉะนั้นแค่เขานึกเขารู้แล้วว่าอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
แต่ว่าอนาคตของเขาจะแม่นยำแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นรู้เรื่องเกี่ยวกับปัจจุบันละเอียดแค่ไหน เพราะปัจจุบันเป็นที่มาของอนาคตคือกรรมทั้งหมด เพราะฉะนั้นผีบางตัว มีฤทธิ์บ้าง
ครับ
อาจจะเห็นเลขบ้างแต่บางครั้งอาจจะเห็นเลขสลับตำแหน่งกัน บอกเลขได้แค่ตำแหน่งเดียว ถ้าเขาไม่ได้มีกำลังอะไรมาก แต่ถ้าเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงเขาก็บอกได้แม่นยำมากขึ้น
อืม
แต่ว่าคนที่จะแม่นยำที่สุดก็คือผู้ที่หมดกิเลสแล้ว เพราะมันจะไม่มีเรื่องของกิเลสเรื่องของอะไรเข้ามาเกี่ยวอย่างเช่นแบบพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรทั้งหลาย
ครับ
ซึ่งพวกนั้นท่านก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่น
นะ
เพราะว่ามันเป็นกิเลส
ครับ
อืม
สมมุติว่าผีอยู่ในยุคโบราณเนี่ย
อืม
ยังไม่มีหวยออกอ่ะเขาจะไปรู้หวยได้ไงสมมุติวิวัฒนาการมันเป็นแบบสมัยใหม่อ่ะจับฉลากอย่างเงี้ยเขาจะไปรู้เหรอว่า
ผม เอาความเห็นส่วนตัวผมนะผีก็คงจะเหมือนกับมนุษย์นะครับแต่ก่อนเราไม่ไม่รู้จักโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ
เราก็ต้องมาศึกษาผมว่าผีก็ต้อง
อืม
ผี
มีวิวัฒนาการในการใช้ชีวิตของผีด้วยหรือเปล่าว่าเขาจะต้องปรับตัวเข้ากับยุคสมัยอะไรยังไงของบนโลกบนทางโลกอะไรพวกเนี้ย
อืม
อืม
เกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
จริงๆเขาก็สามารถรู้ได้ถ้าเขาอยากจะรู้แต่ก็จะมีผีหลายประเภทอย่างที่บอกคือถ้าเป็นผีแบบทั่วไปที่ไม่ได้มีกำลังมากนักบางเขาเขาก็ยังติดอยู่กับอดีตอยู่
อืม
มันอาจจะมีบางเคสที่คนไปถามผีเรื่องหวยแล้วแบบมาเข้าฝันเขาบอกว่าหวยคืออะไรเขารู้จักแต่หวยกอขอซึ่งมันเป็นอดีตอะ
อืม ใช่มันเป็นอดีตอ่ะ
อืม อืมอืม
พอเราอธิบายให้เขาฟังเขาบอกอ๋อจะเอาเลขแบบนี้ใช่ไหมเขาก็จะรู้เขาก็กำหนดตามนั้นแล้วเขาก็บอกได้แ
อืม
โอ้โหนี่สื่อสารกันแบบนี้ได้เลยเหรอ
ต่ถ้าเกิด อย่างนั้นได้แต่ถ้าเกิดเป็นเทวดาที่เขาเก่งอยู่แล้วเขาอัพตัวเองตามยุคสมัยอยู่แล้วเขารู้ว่าปัจจุบันเป็นยังไงเขาก็ให้ตามนั้นได้เลย
โอ้
อืม
เพียงแต่ว่าจะถูกหรือไม่สุดท้ายอยู่ที่เราอยู่ดีผี
อ๋อแสดงว่าคนเนี่ยไปขูดเลขอาจจะเห็นเนี่ยเลขไม่เหมือนกัน
ใช่
หรือ
การเห็นเนี่ยมันมาจากจิตของเราเห็น
ครับ
และจิตนี้ถ้ามีบุญมันก็จะปรุงให้เห็นของถูกถ้าจิตนี้ไม่มีบุญจะได้มันก็จะไม่เห็นของถูกหรือถ้าเห็นของถูกมันจะลืมซื้อเพราะมันไม่มีบุญจะได้เหมือนเคสหลวงพ่อโจเมื่อกี้
ครับ อืม แล้วก็ค่อยมาแบบเฮ้ยโถ
อะไรประมาณเนี้ย
เอ้ย
มันมันก็เหมือนกับการที่เราเห็นว่าใครที่ซื้อหวยแล้วถูกหวยบ่อยเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนเดิมๆนะ
ครับ
คือเหมือนเขามี
เออทำไมต้องเป็นคนเดิมๆอ่ะ
มีบุญในการหรือว่ามีโชคในการเสี่ยงโชคอะไรพวกเนี้ย
อืม
น่าจะเป็นพื้นฐานของดวง
คือ จริงๆบุญที่ทำให้ถูกหวยเนี่ยเขาเรียกว่า
ฮะ
บุญที่ทำโดยไม่ตั้งใจเพราะเพราะ
เช่นอะไรบ้างเออสมมติคนอยากจะถูกหวยเป็นไปได้ไหมสมมุติว่าเอ้ยมันมีอะไรเทคทริคอะไรเป็นไปได้ไหมอ่ะ
มัน มันมีทริคอยู่ก็คือหวยเนี่ยคือลาภลอยซึ่งได้มาเราโดยที่เราไม่ได้เตรียมการ
ครับ
ลักษณะเตรียมการคือเราทำงานแต่ถ้าหวยเนี่ยมันไม่ได้ทำงานแต่มันได้มาเลย
ฮะ
อือฮึ
อืม
เพราะฉะนั้นลักษณะการทำบุญของคนที่ถูกหวยคือคนที่ ไปไหนก็ตาม เจอที่ไหนมีให้ทำบุญทำ
ครับ
โดยที่แบบไม่ได้เตรียมล่วงหน้าว่าฉันจะเอาเงินไปถวายวัดเท่านั้นฉันจะให้ขอทานเท่านี้แบบสมมติเดินเดินไปซื้อลูกชิ้นเซเว่นเห็นขอทานอยู่ข้างทางให้
ครับ
เห็นพระเดินบิณฑบาตมาให้
อืม
ครับ
นั่นคือลักษณะของบุญลาภลอยคือใครมาก็ให้
แล้วถ้าเกิดเขาดูรายการเราแล้วอ่ะแล้วตั้งไว้แล้วเฮ้ยถ้าทริคนี้แล้วเตรียมตัวไว้เลยต่อไปนี้ถ้าเจอแล้วทำบุญเงี้ยถือว่าเตรียมการไหมฮะ
โดยไม่ได้ตั้งใจไว้ ไม่ไม่คำว่าเตรียมการที่นี้คือแบบว่าตั้งใจชัดเจนว่าฉันจะไปวัดนี้จะทำกับหลวงพ่อองค์นี้จะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบ
อ๋อ อ๋อ
ตั้งใจไว้เลยว่าฉันเจอใครฉันจะให้เท่าที่กำลังมีอันนี้จริงๆเป็นทานบารมีขั้นสูง
อืม ครับ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าเฮ้ยให้ไปแล้วพระจริงหรือพระปลอมขอทานนี่มันแกล้งขาขาดหรือเปล่า
อืม อืม
นั่นคือคนที่ยังคิดอยู่แต่ถ้าเกิดคนที่แบบว่าฉันให้เพราะต้องการสละกิเลสในตัวเอง
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราให้เราได้สละกิเลสเราได้ให้เขาไปส่วนไอ้คนที่รับไปถ้าเขาดีก็ดีไปถ้าไม่ดีกรรมตกกับเขา
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นคนพวกนี้คือเป็นพวกทานบารมีขั้นสูงคือแบบฉันให้อ่ะจะมีหน้าที่ให้ฉันให้เพื่อสละของฉันตัวนี้จะเป็นบุญสำคัญที่จะทำให้ได้ เรื่องเกี่ยวกับลาภลอย
แต่ถ้าเขาให้แบบนั้นเขาก็ไม่เล่นหวยแล้วสิ
อืม
เขาสละไปแล้ว
แต่ส่วนใหญ่ก็พอให้ถึงระดับหนึ่งเขาจะเลิกซึ่งจริงๆอันนี้คือทริคหนึ่งที่จะบอกคือ เวลาที่ผีกับเทวดาให้เขาจะให้ไม่เหมือนกันคนชอบเอ๊ะทำไมขอผีแล้วมันได้หวยง่ายไปขอตามต้นตะเคียนขออะไรแต่ไปขอตามพระพุทธรูปไปขออะไรบางครั้งยาก
ครับ อืม เออ
อืม
เป็นเพราะว่าเขาฉลาดกว่าก็คือผีที่เป็นแบบผีทั่วไปที่ให้หวยเนี่ยมันเหมือนกับพวกแก๊งวัยรุ่นที่แบบรักเพื่อนอะ
ครับ ครับ อืม
เพื่อนลำบากยังไงให้ช่วยฉันหน่อยเขาก็จะพยายามช่วยตามกำลังเขาถ้าเขารู้
ช่วยที่ปลายเหตุ
เออเขาเขารู้ว่าหวยให้เงินเขาก็จะไปหาหวยมาให้
ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเทวดาเหมือนกับผู้ใหญ่ที่ผ่านโลกมาเยอะรู้ว่าคุณเล่นหวยไปเดี๋ยวก็ซื้อทุกงวดเดี๋ยวก็ติดหวยเดี๋ยวก็เกิดความโลภเพราะฉะนั้นพวกนี้จะไม่ค่อยให้แต่จะให้ในลักษณะให้ความอำนวยความสะดวกในเรื่องของการทำงาน
อืม ครับ
ถ้าทำงานแล้วคุณจะรวยทำงานแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมีคนช่วยเหลือเพราะเขามองว่าอันนี้คือความรวยที่ยั่งยืนกว่า
ครับ
อืม
พวกนี้ไปขอหวยเขาก็จะไม่ไม่ค่อยส่งเสริมแต่เขาจะให้ทางนี้แทนเพราะฉะนั้นจริงๆ ขออย่างหลังยั่งยืนกว่า
อืม
อืม
งั้นผมอยากจะถามอาจารย์รอบทิศนะครับว่าสิ้นเดือนเนี้ย งวดเนี้ยออกอะไรครับ
เอ๊ะ
โอ้โห
อ๋อนี่ผมอยากรู้มากเลยส่วนตัวเลย
จริงๆ โดยส่วนตัวนี่ก็ไม่เคยถูกเหมือนกัน
คนถูกกับไม่ถูกเนี่ย
อือฮึ
มันวัดจากอะไรอ่ะมันในเรื่องทางเนี้ยทางทางพุทธศาสนาเนี่ย พอจะให้ข้อมูลได้ไหมฮะ
คืออย่างที่บอกคือวัดจากบุญที่ทำด้วยแล้วก็สองจุดมุ่งหมายในชีวิตของเขาด้วยคือถ้าวัดจากบุญก็คืออย่างที่บอกถ้าเกิดทำบุญทานบารมีมาอย่างสม่ำเสมอให้บุญโดยไม่ใช่ว่าเจาะจงเรื่อยๆยังไงมันมีโอกาสถูกอยู่แล้ว
ครับ
คุณก็จะถูกแต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นคนที่ปฏิบัติไปมากๆเข้าเขาเริ่มที่จะอัพตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งคือแบบต้องการจะละกิเลสหรืออะไรเงี้ยคนพวกนี้มีมีบุญเกินกว่าเรื่องการถูกหวยไปเยอะแล้ว
อ่า
เขาก็จะไม่เอาตรงนี้แล้วเขาจะเอาบุญตัวนั้นไปใช้ในการฝึกภาวนาเพื่อละกิเลสเพื่ออะไรมันก็อาจจะไม่ถูกหวยแล้วเห็นคนปฏิบัติธรรมหลายคน
อืม ครับ
ซื้อหวยยังไงก็ไม่ถูก
อืม
ซื้อหวยยังไงก็ไม่ถูกเพราะเขาห้ามเลยเหมือนเทวดาเขาห้ามไม่ให้คุณเล่นเพราะว่าเดี๋ยวคุณก็มาติดเรื่องโลกอีกเสียเวลาในการทำงานเปล่าๆอะไรเงี้ย
ก็ เอาง่ายๆการที่เราอยากถูกหวยมันคือกิเลสชนิดหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่คนเราจะอยากจะหลุดพ้นจากกิเลสแน่นอนก็ต้องมองข้ามเรื่องนี้ไป
คือกิเลสชนิดหนึ่ง อืม
อืม
นะอย่าไป
แต่มันก็เป็นฐานนะไม่ได้ถึงกับห้ามแต่ว่าอย่าอย่าติดมันจนเกินไป
อืม
กรณี อย่างที่เขากลัวกัน ถูกหวยปึ้ง ลาภใหญ่แล้วจะต้องมีอุบัติเหตุเคยมีข่าวที่แบบว่าถูกหวยเสร็จครอบครัวแตกบ้างหรือว่ารถชนเกิดอุบัติเหตุเขาเรียกว่าอะไรนะทุกขลาภป่ะครับ
ทุกขลาภ
ทุกขลาภ
อันนั้นมันทำไมมันเกี่ยวข้องกันเหรอครับ
ทุกขลาภตัวนี้มันมาจากเพราะว่าหวยมันเป็นลาภที่มากับกิเลส
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นลาภที่มาจากก้อนมหาศาลปุ๊บ พอก้อนมหาศาลปุ๊บความโลภต่างๆมันเกิดขึ้นสารพัดทั้งตัวเราจะใช้ยังไงดีความวิตกกังวลจะเอาเงินไปฝากคนจะขโมยไหมเพราะฉะนั้นโดยเหตุผลทางโลกง่ายๆเลยมันทำให้มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดในเรื่องของบุญกุศล ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกันว่าเหมือนก็คนบอกว่าฉันทำบุญสร้างโบสถ์แล้วเป็นบุญใหญ่มากเดี๋ยวฉันจะตายไม่ตายยิ่งทำบุญก็ยิ่งดีมันต้องอยู่นาน
ครับอ่าสมมุติผมถามหน่อยว่าถูกหวยมาร้อยล้าน ไม่ทำอะไรเลย เขาจะเกิดอุบัติเหตุไหม
ไม่เกิดเพียงแต่ว่ามันเสียดายของ เพราะว่าเราถูกหวยได้คือถ้ามองเชิงการลงทุนคือเราได้เคยทำบุญไว้เราจึงถูกหวย
ครับ
อืม
และในเมื่อคุณลงทุนได้หนึ่งก้อนแล้วแล้วคุณหยุดชีวิตคุณก็ไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถจะเอาเงินนี้ไปช่วยเหลือคนอื่นเพื่อที่จะได้เลี้ยงเป็นบุญกุศลต่อไปในอนาคตมันก็จะเป็นประโยชน์กว่าแล้วมันจะ
อ๋อ อืม
ช่วยป้องกันในเรื่องทุกขลาภได้เพราะจิตเราเอาเงินนั้นเพื่อไปทำประโยชน์เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้จิตเราเป็นกุศลต่อมันก็จะเลี้ยงตัวเองให้กรรมที่ไม่ดีมันเข้ามาแทรกแซงได้ยากขึ้น
ถ้าคุณให้โดยไม่หวังผลตอบแทน
ครับ
คุณก็จะได้รับในสิ่งที่ดีๆกลับมาเหมือนกัน อันนี้เป็นเหมือนตรรกะง่ายๆเลยเนาะเหตุและผลแล้วก็
อืม ใช่
การให้แล้วก็การรับ อันนี้เราพูดถึงเรื่องผีให้หวย แต่มันไม่ได้มีแค่ผีไงครับ
อืม
อืม
ทุกวันนี้เราเห็นอาจารย์ที่ตั้งตัวขึ้นมาเป็นคนให้หวยหรือว่าพระให้หวย
มีแบบนั้นเนี่ย
ใช่ มีให้หวยทางโทรศัพท์
อืม
อ่าโทรไปเบอร์นี้ขอเลข อันเนี้ยพวกเนี้ย
<laughs> ผมว่ามีคำถามนิดนึงถ้าเขารู้อะทำไมเขาไม่ซื้อเองล่ะครับ
อือฮึ อืม
หรือว่ายังไงอะ
คือจริงๆพวกนี้มันมันชอบมากับแพ็คใหญ่อะ
ครับ
มันชอบมากับแพ็คใหญ่แล้วถ้าเกิดสักคนถูกสักเลขหนึ่งก็จะดูเขาแม่นทันทีคือคนที่เก่งจริงๆจะไม่ให้
อืม
หรือให้แบบเหมือนหลวงหลวงพ่อจงอย่างเงี้ยคือแบบก็ทำท่าทำทางไปแล้วใครตีได้ก็ถูก
อ๋อ ครับ
อืม
พวกนี้รู้จริงแต่จะไม่บอก
มีเขาทำท่าอะไรฮะ
แล้วแต่บางครั้งแบบท่านยกมืออย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ หมายถึงว่าคน
แล้วคนไปนั่งตีใช่
มาไหว้เนี่ย เขาบอกเลยเหรอว่าเขาจะมาขอหวย
กรณีหนึ่งที่เห็นชัดคือหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีคนขอหวยแบบนั่งรอท่านทั้งวันแล้วท่านก็ไม่บอกอะไรเลย
ครับ
คนก็สังเกตพฤติกรรมท่านท่านยกมืออย่างนี้ก็นึกว่าห้านึกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อคนคือก็มาขอหวยเสร็จแล้วพอไม่บอกคราวนี้จับจับประเด็นเลย
ตีเอาเอง
ตีเอาเองแล้ว
ตีเลขเอา
ทำท่าอะไรบ้างครับ
แล้วทีเนี้ยมันก็แล้วแต่ถ้าพอทำอย่างเงี้ยมากปุ๊บก็ปรากฏว่าหลวงพ่อเนื่องเนี่ยก็โดนเพ่งเล็งว่าเฮ้ยเป็นพระให้หวยหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
คนก็มาแบบว่าจะมาจัดการว่าท่านให้หวยผิดไหมก็มาทดลองของท่านปรากฏว่าท่านเขียนให้ดูเลยหกตัวเจ็ดตัวมีอะไรบ้างใส่ม้วนไว้แล้วเก็บไว้ตรงนั้นแล้วพอถึงเวลาวันหวยออกจริงตรงเป๊ะรางวัลที่หนึ่งทุกประการคือท่านรู้จริงๆแต่ท่านไม่บอก
เอาอย่างนี้คนก็ยิ่งเดือดร้อนท่านคนก็ยิ่งแห่มา
ก็ท่านก็ถือว่าโปรดสัตว์ใครมีบุญก็รับไปใครไม่มีบุญแต่ท่านไม่ได้บอกไง
ฮะ
ส่วนใหญ่ของจริงจะไม่บอกแต่ว่าคุณตีเอาเองแต่ถ้าเกิดแบบมานั่งบอกคุณถูกนะแต่ต้องทำบุญอย่างนั้นไม่ค่อยไม่ใช่ใช่ละ
ครับ
อืม งั้นก็คงจะผมว่ามันอยู่ที่
แล้วแล้วตีถูกไหมอะส่วนใหญ่คนตีแบบเนี้ยตีถูกไหมฮะ
ก็ก็เห็นถูกกันเยอะนะแต่ว่า
เขาเขา
ผมว่าอยู่ที่ดวงแหละอยู่ที่ดวง
อยู่ที่อยู่ที่บุญของเขาด้วยอ่ะ
อ่าบุญที่ทำ
สุดท้ายอยู่ที่บุญอยู่ดี
อ๋อหมายความว่าเขาเขาสามารถตีเลขและถูกได้ หรือว่าเขาแบบก็มโนเอาเองอะไรเงี้ย
ก็สุดท้ายต่อว่าเป็นมโนหรือการตีเลขพื้นคือบุญ
อ๋อก็คือมีบุญจากชาติที่แล้ว
ถ้าพื้นเขามีบุญดีเขาจะตีถูกถ้าพื้นบุญไม่ดีต่อให้มโนดีแค่ไหนมันก็ไม่ถูก
ครับ
ต่อให้หลวงพ่อบอกตรงๆก็ไม่ซื้อ
อืม อืม
อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าอยากถูกหวยไม่ต้องไปขอใครทำบุญให้ดี
อืม
มันได้เองและอย่างที่บอกบุญที่ดีกว่าคือการงานชีวิตที่มั่นคง
อืม
มันจะเป็นบุญที่บุญบุญยั่งยืนกว่าถ้าหวยนี่ส่วนใหญ่ตามมาเดี๋ยวคนมาขอเป็นญาติเป็นอะไรมาปล้นมาไม่ค่อยมีประโยชน์ในในที่สุดเท่าไหร่
อืม โอเคสำหรับเรื่องผีให้หวยเนี่ยผมสรุปเลยว่าผีให้หวยมีจริงแต่ว่าอาจจะเป็นผีหรือว่าเป็นเทวดาเป็นผีสางทั่วไปมีครับ
มี
ครับ
แล้วก็คนให้หวยก็มีพระให้หวยก็มีเพียงแต่ว่าการที่จะถูกหวยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ
ตัวเรา
ตัวเราที่เราสะสมบุญบารมีในการทำความดีเอาไว้อย่าไปหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าว่าเอ้ยไม่ไม่ทำอะไรแล้วอยู่ๆอยากจะถูกหวยโดยการไปขอหวยอย่างเดียวคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับวันนี้เราก็ได้ข้อคิดดีๆสำหรับคนที่กำลังดูรายการอยู่นะครับและก็แน่นอนถ้าใครอยากจะติดตามพวกเรานะครับว่าเทปหน้าเราจะพูดถึงเรื่องผีในมุมไหนอีกก็ติดตามได้ได้ที่แฟนเพจ
อืม เป็น
GHOST Guru และก็ทาง BananaMaxTV นะครับทุกวันศุกร์ตอน สองทุ่มครึ่งโดยประมาณวันนี้แน่นอนเดี๋ยวในแฟนเพจเราจะมี
ครับ
แจกของ
หลายๆอย่าง
แจกนู่นแจกนี่
ไม่ว่าจะเป็น
ข้อมูลเสริมยิบย่อยอีกคาใจวันนี้เดี๋ยวไปถามได้ในเพจ
อือฮึ ครับนี่เท่าที่เห็นตอนนี้เรามีเสื้อกันสอง สองแบบนะ
สองแบบแล้วตอนนี้
ครับ
มีแบบนี้กับแบบนี้
แล้วแบบตัวเล็กๆสวยๆ
เดี๋ยวลองดูว่าไปเล่นเกมในเพจดูแล้วกันว่าใครอยากได้ของฟรีเทปหน้า
ครับ
อยากจะให้เราคุยเรื่องอะไรหรือว่าแนะนำติชมกันได้นะครับรายการทางแฟนเพจได้เลยแล้วก็คอมเมนต์ใน YouTube ด้วยเดี๋ยวจะเข้าไปตอบทุกๆคอมเมนต์เลยแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ครับ
ครับ
อยากหลุดพ้น ไปเสียที ฉันอยู่ตรงนี้ มานานแสน รอใครสักคนเป็นตัวแทน